สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายทองมาจะพาไปเมืองหมู่บ้านอยู่ในกลางหุบเขาเลยนะคะ ล้อมรอบด้วยภูเขาสูงนะคะ อยู่ในร่องเลยค่ะ นี่นะคะ ขึ้นมาถ่ายข้างบนก่อนนะคะเนี่ย นี่ค่ะหมู่บ้านนะคะ เป็นที่สถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนไปเที่ยวนะคะ ไปเดินป่านะคะ รถจอดเต็มนะคะ ไปเดินเข้าป่ากันหมดนะคะ ไปชมธรรมชาติ ไปชมธารน้ำ มีธารน้ำตกนำเด้อค่ะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ อากาศก็ดีค่ะ สวัสดีจ้ายายทองมาจะพายางไปเมืองน้ำตกนะคะ เข้าป่าเข้าดงแล้วเด้อพี่น้อง นี่แหละค่ะน้ำตกบ่ได้ไปเมืองใกล้เด้อพี่น้อง อยู่คนละฝั่งเลยค่ะ ต้นไม้กำลังขึ้น สูงหลาย
Ah, faut venir jusqu'ici pour la voir.
น้ำตกตกลงจากหน้าผานะคะ ไปตามร่องนะคะ แล้วก็ไหลผ่านที่หมู่บ้านที่แวะเมืองก่อนนะคะ ก็ดีนะคะ ว่าจะไปถ่ายอีกฝั่งทางนู้นนะคะ ต้นน้ำนะคะ ไปบ่ได้ พอดีมีอุบัติเหตุ พอจะไปแล้วตำรวจเขาปิดถนนนะคะ เสียงฮอก็มารับคนบาดเจ็บนะคะ อุบัติเหตุบ่ได้เห็นนำเพิ่นดอกค่ะ เขาบ่ให้ไปเห็น เขาปิดถนนเลยค่ะฝั่งนั้น ค่ะวิดีโอนี้ยายทองมาก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดให้กำลังใจช่อง Khun mae thongma paplern ด้วยนะคะ ลาพี่ลาน้อง ไปด้วยน้ำตกสวยๆนะคะ จาก ภูเขาสูงนะคะ ขอให้พี่น้องทุกคน มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกท่านนะคะ ขอให้สมหวังกันไวๆนะคะ โชคดีค่ะ